ช่องใหญ่ๆ หลายๆ ช่องนะคะ เขาบอกว่าให้เราลงคลิปมากๆ เยอะๆ นะคะ เพราะว่าเวลาเราลงคลิปเยอะๆ คลิปแต่ละคลิปจะนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะแตกต่างกัน เพื่อนไม่เห็นคลิปที่ 1 ของเรา เพื่อนอาจจะเห็นคลิปที่ 2 ของเรา เพื่อนอาจจะเห็นคลิปที่ 3 ของเรานะคะ ช่องใหญ่ช่องดังช่องปังเขาลงวันละ 30 ถึง 40 โพสต์กันเลยนะคะ แล้วเราล่ะคะ เราต้องพัฒนาคอนเทนต์ให้มีคุณภาพ และก็ลองลงเยอะๆ ดูว่ามันมีผลอะไร และยิ่งถ้าเราลบคลิป 1 คลิป แนะนำให้ลงทดแทนไปขั้นต่ำ 2 คลิป ต่อ 1 คลิปที่เราลบ และจังหวะที่ลบก็ห้ามลบเยอะเกินไปหรือถี่เกินไป ระบบก็จะมองว่าคลิปของเราเป็นสแปมนั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราโพสต์เยอะ ระบบก็จะนำส่งดี ค่าการเข้าถึงก็ดีนะคะ และก็ค่าการมีส่วนร่วมก็ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ทดลองกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าเพิ่มมาอีกนิดนึง อาจจะยังไม่ถึง 30-40 โพสต์ แต่ประมาณ 15-20 โพสต์ต่อวันนะคะ ทำให้ผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหามาแล้วนะคะ คราวนี้ล่ะค่ะ เราก็ต้องมาศึกษาต่อกันว่า เราจะทำยังไงให้เหรียญของเราวิ่ง เหรียญของเราเพิ่มขึ้น นั่นก็คือการที่เราลงคลิปบ่อยๆ มันจะสามารถช่วยเพิ่มผู้ติดตามด้วย และก็ทำให้ระบบที่มองเราอยู่ว่าเราเป็นครีเอเตอร์คนขยัน หลายคนก็เลยได้รางวัลครีเอเตอร์คนขยันนั่นเองนะคะ และที่สำคัญ ยิ่งลงเยอะได้เยอะ โพสต์เยอะได้เยอะนะคะ คลิป รูปภาพ ข้อความ สตอรี่ คลิปสั้น คลิปยาว ลงให้ครบทุกช่องทางนะคะ ถ้าเราปังช่องไหน เน้นย้ำให้ลงสิ่งนั้นเพิ่ม สมมุติว่าช่องของเราปังรูปภาพมากๆ ให้เน้นรูปภาพเพิ่ม ถ้าช่องของเราปังคลิปยาวมากๆ เราก็พยายามลงคลิปยาวเยอะๆ บางคนเปิดช่องมา ถามว่าทำไมยังไม่ได้เครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหา เพราะว่าไม่เคยลงคลิปยาวเลยนะคะ ถ้าคุณอยากได้ไวคุณทำให้ครบ รวมถึงการไลฟ์สดด้วยนะคะ การออกมาไลฟ์สดสามารถยืนยันตัวตนได้นะคะ ว่าเรา มีตัวตนอยู่จริงๆ ให้ระบบเขาได้เห็นได้รับรู้นะคะคราวนี้เราก็สามารถที่จะผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาได้แล้วนะคะ เพียงทำอย่างสม่ำเสมอ ขั้นแรกที่เขาคิดว่าวันละ 15 โพสต์ก็จากคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว แล้วลองทำตามเขาดู และในระบบในการ challenge ประจำสัปดาห์เขาก็มีบอกกับเรานะคะว่าทำครบ 15 โพสต์ภายใน 7 วันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่เราลุยไปเลยค่ะ 15 โพสต์ต่อวัน ถ้าขยันหน่อยก็อาจจะเกือบจะ 20 หรือ 21 นะคะ อันนี้ก็ยังคงยึดหลัก 15 เป็นหลักอยู่นะตอนนี้นะคะ 15 ถึง 20 โฟกัสไปค่ะ เราต้องมีเป้าหมายนะคะว่าเราจะต้องทำยังไง ทำเยอะได้เยอะนะคะ และที่สำคัญสิ่งที่จะต้องพัฒนานั่นก็คือพัฒนาคอนเทนต์ไปดูช่องเขาสำเร็จ เพราะว่าระบบเน้นเนื้อหา เราก็ต้องทำคลิปให้มีเนื้อหาสาระเกิดขึ้นกับช่องของเรา เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามารับชม เขาจะต้องได้อะไรไปจากเราบ้างนะคะทุกคน และที่สำคัญการทำคลิปนะคะ คลิปยาวก็ไม่ได้ยาก หลายคนบอกว่าทำคลิปยาวจะยาก คุณลองฝึกพูดดู ถ้าคุณทำคลิปสั้นแล้วนะคะ คุณลองขยายเวลาดู คลิปยาวอาจจะทำง่ายกว่าซะด้วยซ้ำนะคะสำหรับใครที่ชอบพูดชอบเจรจา แต่สำหรับคนไม่ชอบพูดก็อาจจะต้องฝึกฝนนิดนึงนะคะ เพื่อส่งงานให้กับระบบจนครบ เนื่องจากเราเป็นพนักงานของระบบ AI นะคะทำงานส่งระบบทุกๆวันนะคะ ส่งให้กับบริษัท Facebook ของเราทุกวัน ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการที่เราต้องทำให้ครบทุกช่องทางนั่นเองค่ะ